สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามีเรื่องมาถามพี่น้องอสสอสมไม่ได้ถามเปล่าๆนะครับมีรางวัลให้ด้วยนะครับ คำถามวันนี้นะครับอยากจะทราบว่า จรรยาบรรณของอสมมีกี่ข้ออะไรบ้าง รางวัลนะครับ ตอบถูกเป็นท่านแรกนะครับโดยไม่ต้องแก้ไขคำตอบนะครับ ตอบถูกเป็นท่านแรกนะครับ รับไปเลยครับเสื้อแขนยาวสีเทาของอสมนะครับ ซึ่งเสื้ออสมแขนยาวนี้นะครับสีเทาได้รับการสนับสนุนจากคุณศิลานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อสำหรับพี่น้องอสมและก็ยังมีเสื้อกั๊กและก็มีอุปกรณ์อีกหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อโปโลเสื้อกั๊กเสื้อคอกลมนะครับหมวกอาร์ม สามารถสั่งซื้อได้ครับเสื้อผ้าก็จะเป็นผ้าคอตตอนเนื้อนิ่มนะครับ ตัดเย็บปราณีตนะครับมีหลายๆสีด้วยนะครับสำหรับ คุณศิลานะครับที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในการมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับ รางวัลที่ท่านตอบถูกเป็นท่านแรกนะครับจากคำถามที่ถามว่า จรรยาบรรณของอสมมีกี่ข้ออะไรบ้างนะครับ เสื้อแขนยาวสีเทาหนึ่งตัวนะครับจะเป็นของท่านที่ตอบถูกเป็นท่านแรกและตอบถูกต้องโดยไม่ต้องแก้ไขคำตอบนะครับ ซึ่งคุณศิลานะครับ มอบเสื้อให้สามตัวนะครับเดี๋ยวหมอชาติจะหาคำถามมาถามเรื่อยๆนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณศิลาด้วยนะครับก็ขอให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองพี่น้องอสสอสมถ้าสนใจเสื้อก็อุดหนุนคุณศิลานะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดคลิปนะครับทางร้านมี สินค้าอะไรบ้างนะครับก็ไปอุดหนุนกันนะครับดูแลกันนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องอสสอสมครับอย่าลืมตอบคำถามมาแล้วกันนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่ต้องไปตอบที่อื่นนะครับเดี๋ยวหมอชาติก็จะมาพิจารณาครับใครตอบถูกเป็นท่านแรกตอบถูกครบถ้วนถูกต้องนะครับได้ใจความตามที่คำถามนะครับ ก็จะมีรางวัลให้หนึ่งรางวัลนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคุณศิลาจะส่งถึงบ้านเลยนะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ